พบกันอีกครั้งกับช่องกรวิชญ์ ช่องที่นำสาระความรู้มาเสิร์ฟให้กับทุกคน คุณเชื่อไหมว่า ความเค็มหรือเกลือแกงที่เรากลัวกันแทบตาย ไม่ใช่อันตรายที่สุดต่อไตของคุณ นี่คือเรื่องจริงที่หลายคนเข้าใจผิด ความเชื่อที่ฝังหัวว่ากินเค็มเท่ากับโรคไตนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง สาม ตัวการร้ายที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยชี้ว่ามันคือเพชฌฆาตเงียบ ที่เร่งให้ไตของคุณทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว จนถึงขั้นที่ว่าไตแก่ลงวันละ หนึ่ง ปี เรามีเคสอุทาหรณ์ของผู้ป่วยรายหนึ่งที่ละเลยการควบคุมปัจจัยเหล่านี้เพียง สาม ปี ค่าไตทรุดหนักจากระยะที่ สาม กลายเป็นระยะที่ สี่ ได้อย่างน่าตกใจ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ยืนยาว ไตต้องไม่พังก่อนวัยอันควร ไปดูกันว่า สาม เพชฌฆาตตัวจริงนั้นคืออะไร และเราจะรับมือกับมันได้อย่างไร แพทย์ชี้ชัดว่า โรคไตเรื้อรังนั้นอันตรายกว่าไข้หวัด เพราะในระยะแรกมันไม่มีอาการเจ็บปวด ไตจะเสื่อมลงอย่างเงียบเชียบ จนเมื่อมีอาการก็สายเกินไปแล้ว ตัวการร้ายหลักที่ทำให้ไตเสื่อมเร็ว ไม่ใช่แค่การกินเค็มเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการคุมสามสูงไม่ได้มาตรฐาน นี่คือข้อมูลสำคัญที่คุณห้ามพลาด ตัวการอันดับหนึ่งของภาวะไตวายทั่วโลกคือเบาหวาน หรือน้ำตาลในเลือดสูง ลองจินตนาการถึงเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ในไตที่ทำหน้าที่กรองของเสีย เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงตลอดเวลา เส้นเลือดเหล่านี้จะเริ่มหนาตัวและแข็งขึ้น เหมือนท่อที่โดนสารเหนียวๆเคลือบทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวก และสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับหน่วยกรองของไต นี่คือที่มาของคำว่า ไตแก่ลงวันละ หนึ่ง ปี เพราะทุกวันที่มีน้ำตาลสูงเกินมาตรฐาน ไตของคุณกำลังถูกทำลายลงทีละเล็ก ทีละน้อย ทางสรีรวิทยา แม้คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยก็ตาม เส้นเลือดในไตนั้นมีความเล็กและเบาบางยิ่งกว่าเส้นผมของเราอีก แรงดันเลือดที่สูงทุกครั้งที่หัวใจบีบตัว เปรียบเสมือนการที่คุณฉีดน้ำแรงดันสูงอัดเข้าไปในท่อขนาดจิ๋วที่เปราะบางอยู่ตลอดเวลา ผลลัพธ์คืออะไร ผนังหลอดเลือดจะเสียหาย อักเสบ และแข็งตัวในที่สุด ทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงเนื้อเยื่อไตได้อย่างเต็มที่ เมื่อไตขาดเลือด ไตก็ต้องทำงานหนักขึ้น และค่าไตก็จะลดต่ำลงเรื่อยๆ นี่คือวงจรทำลายตัวเองที่เราต้องหยุดมันให้ได้ เส้นเลือดอีกหนึ่งตัวการที่ขาดไม่ได้คือ ไขมันที่สูงเกินไป ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์จะเป็นตัวเร่งให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัว หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ atherosclerosis เมื่อหลอดเลือดแดงที่นำเลือดไปเลี้ยงไตเริ่มแข็งและแคบลง การไหลเวียนของเลือดก็ยากขึ้น มันเหมือนกับการที่ก๊อกน้ำค่อยๆ ถูกบีบให้ไหลช้าลง เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลง ไตก็จะขาดออกซิเจนและสารอาหารที่จำเป็น นำไปสู่ภาวะไตทำงานล้มเหลวในที่สุดเพราะขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง นอกจากสามเพชฌฆาตแล้วยังมีฮีโร่ที่ถูกลืมไปอีก นั่นก็คือการดื่มน้ำ หน้าที่ของไตคือการกรองของเสียออกจากเลือด การดื่มน้ำน้อยเกินไป ก็เหมือนกับการที่คุณพยายามกรองขยะออกจากน้ำโคลนที่ข้นคลัก มันทำให้เลือดมีความเข้มข้นสูง และเพิ่มภาระหนักให้กับไตอย่างไม่จำเป็น เสี่ยงต่อการเกิดนิ่ว และการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ สำหรับคนทั่วไป การดื่มน้ำสะอาดให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ซีซีต่อวัน จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ไตขับของเสียได้สะดวก แต่โปรดจำไว้ว่า หากคุณเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะท้าย ต้องปรึกษาแพทย์เพื่อกำจัดปริมาณน้ำ สรุปแล้วหัวใจสำคัญ สี่ ประการ ที่จะช่วยให้ไตของคุณไม่แก่ก่อนวัยอันควร และอยู่กับเราไปได้นานที่สุดคือ หนึ่ง ควบคุมน้ำตาลในเลือดให้ดี ไม่ใช่แค่เพื่อเบาหวาน แต่เพื่อไม่ให้ไตแก่ลงวันละ หนึ่ง ปี สอง ควบคุมความดันโลหิตไม่ให้สูงจนทำลายเส้นเลือดที่บอบบางในไต สาม ควบคุมไขมันในเลือดเพื่อป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวและไตขาดเลือด สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อช่วยให้ไตกรองของเสียได้ง่ายขึ้น จำไว้ว่าการใส่ใจดูแลสุขภาพเหล่านี้คือการป้องกันที่ดีที่สุด เพราะเมื่อไตเสียหายแล้ว การรักษาก็ยากลำบาก ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และช่วยให้คุณตระหนักถึงภัยเงียบของไต อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักได้รู้ความจริงนี้ด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะครับ คุณควบคุมสามสูงได้ดีขนาดไหน คอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปที่ช่องกรวิชญ์ ช่องที่นำสาระความรู้มาเสิร์ฟให้กับทุกคนที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ กดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด